ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ พระกู่เนื้อดิน พระยอดขุนพล กรุศรีเทพ วัดทุตังคาราม จังหวัดเพชรบูรณ์ พิมมารวิชัยใหญ่ วัดทุตังคาราม ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเกาะลำโพง หมู่ที่ 8 ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีที่ดินตั้งวัดเนื้อที่ 10 ไร่ 2 งาน อาณาเขตด้านทิศเหนือยาว 3 เส้น 10 วา รายการวัตถุมงคล พระยอดขุนพลกรุศรีเทพ มีดังนี้นะครับคุณผู้ชมไปรับชมกันได้เลยครับ พระยอดขุนพลกรุศรีเทพ วัดทุตังคาราม พิมมารวิชัย จัมโบ เนื้อแดง พระยอดขุนพลกรุศรีเทพ พิมมารวิชัยใหญ่ เนื้อแดง พระยอดขุนพลกรุศรีเทพ วัดทุตังคาราม พิมมารวิชัยใหญ่ เนื้อดำ พระยอดขุนพลกรุศรีเทพ พิมพ์สมาธิกลางๆ เนื้อแดง พระยอดขุนพลกรุศรีเทพ พิมพ์มารวิชัยเล็ก เนื้อแดง พระยอดขุนพลกรุศรีเทพ พิมพ์มารวิชัยกลาง เนื้อดำ พระยอดขุนพลกรุศรีเทพ พิมพ์สมาธิใหญ่ เนื้อแดง พระยอดขุนพลกรุศรีเทพ วัตถุตังคาราม พิมพ์มารวิชัยถือลูกแก้ว ตัดขอบเนื้อดำ พระยอดขุนพลกรุศรีเทพ วัตถุตังคาราม พิมพ์มารวิชัยถือลูกแก้วไม่ตัดขอบเนื้อแดง ในการพบพระกูอยู่ในไหถือว่าเป็นของมีค่าที่พระเกจิอาจารย์รุ่นเก่าหรือชาวบ้านได้สร้างเอาไว้ เพื่อที่จะเป็นมรดกตกทอดกันมาถึงในยุคปัจจุบัน จนได้มาขุดพบเจอสิ่งมีค่าควรบูชาไว้ครอบครอง ก่อนท่านจะนำให้ญาติโยมบูชาได้ประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษก เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พ.ศ. 2553 โดยมีพระครูบวรชัยกิจ หลวงปู่สายจุดเทียนชัย พระราชสุเมธี พร้อมด้วยพระเกจิอาจารย์มากมายร่วมนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก พระเก่าสมัยทวารวดี พบข้างกำแพงวัดถูตังคาราม ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเกาะลำโพง หมู่ที่ 8 ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีที่ดินตั้งวัดเนื้อที่ 10 ไร่ 2 งาน อาณาเขตด้านทิศเหนือ ยาว 3 เส้น 10 วา ติดต่อกับหมู่บ้าน และทุ่งนา ทิศใต้ยาว 3 เส้น 10 วา ติดต่อกับถนนสาธารณะ ทิศตะวันออกยาว 3 เส้น ติดทุ่งนา ทิศตะวันตกยาว 3 เส้น ติดต่อกับถนนสาธารณะ ได้สร้างขึ้นเป็นวัดนับตั้งแต่ประมาณปีพ.ศ. 2360 เดิมเรียกวัดโบสถ์ เพราะว่ามีอุโบสถเก่าแก่ใบเสมาทำโดยหินสีเขียวเป็นหลักฐาน ซึ่งปัจจุบันได้รื้ออุโบสถหลังเดิมหมดแล้ว และก่อสร้างขึ้นใหม่ เมื่อปีพ.ศ. 2520 ได้รับพระราชทาน ประมาณปีพ.ศ. 2365 โดยมีพระครูเกษมพัชรสาร ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส หลังจากที่ท่านมาจำพรรษาอยู่ ก็ได้ปรับปรุงพัฒนาวัดให้มีความเจริญรุ่งเรือง ครั้งหนึ่งหลวงพ่อประเทือง ซึ่งอยู่จำพรรษาที่วัดแห่งนี้ ท่านได้นิมิตและบอกว่าใกล้ๆกับต้นโพด้านทิศตะวันออกของโบสถ์จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝังอยู่ และเป็นโอกาสดีที่พระครูเกษมพัชรสาร มีความประสงค์ที่จะสร้างกำแพง จึงได้มาปรึกษากับคณะกรรมการ ซึ่งกำแพงนี้อยู่ติดกับต้นโพ หลังจากที่ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ท่านได้จ้างคนงานและชาวบ้านนับร้อยคนมาขุดดินบริเวณนี้ ก็ได้พบไหดินเป็นจำนวนมาก ปรากฏว่าภายในไหพบพระกุองค์เล็กบ้างใหญ่บ้าง เป็นเนื้อหินและเนื้อโลหะปะปนกันอยู่ บางองค์เป็นเนื้อตะกั่ว รูปทรงแบบยืนและนั่ง เป็นลักษณะพระซุ้มกอ เป็นเทวรูปก็มี พอนำขึ้นมาตรวจดู พระกุนี้เป็นพระยอดขุนพลเนื้อดิน และก็ได้มาพบอีกพิมพ์พระหูยาน พระนาคปก พระร่วงยืน พระยืนปางลีลาต่างๆ และพระลอด พระสมเด็จนางพญา พอชาวบ้านได้เห็นต่างพากันตื่นเต้น แห่กันมาดูเป็นจำนวนมาก ต่างพากันก้มลงกราบและจุดธูปบอกกล่าวเทพเทวา พอข่าวนี้แพร่สะพัดออกไป มีชาวบ้านในจังหวัดใกล้เคียงมาขอบูชา แต่ทางวัดยังไม่พร้อมและไม่รู้ว่าจะตั้งราคาเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดอยากได้ก็จะให้บูชาในราคาตามจำนวนที่ขุดพบว่า มีกี่องค์และพิมพ์ไหนที่เป็นพิมพ์นิยม ราคาก็จะแพง เพราะทางวัดต้องการนำเงินมาสร้างกำแพงวัด สำหรับการขุดพบพระกุนี้ พระครูเกษมพัชรสารได้สันนิษฐานว่าเมื่อสมัยขอมเริ่มเสื่อมอำนาจ พระยากลวันดิต ราชโอรสพระยากากพัดแห่งเมืองนครชัยศรี เป็นผู้สร้างเมืองลพบุรี เมื่อปีพ.ศ. 1191 และตั้งชื่อว่าเมืองละโว ซึ่งตรงกับสมัยทวารวดี ในยุคนั้นซึ่งครอบครองไปถึงเมืองศรีเทพ และมีความเจริญรุ่งเรือง ผู้คนเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และนับถือศาสนาพุทธ บางชุมชนก็มีความศรัทธา ต่อพระฤาษีดาบสนับถือเทพเทวดา ในการสร้างพระเครื่องหรือของขลังนี้ จึงได้ผสมผสานอยู่ในพระกุที่ค้นพบในครั้งนี้ด้วย และเป็นความเชื่อถือของชาวบ้านในสมัยนั้น มังครังล้านแห่งศรัทธา สมัยก่อนประวัติศาสตร์จังหวัดลพบุรีและจังหวัดเพชรบูรณ์ เคยมีมนุษย์อยู่ร่วมกันเป็นชุมชนไม่ต่ำกว่า 4,000 ปี หลักฐานที่สำคัญคือพบโครงกระดูกหินใหม่ อายุ 2,000 ถึง 4,000 ปี ที่บ้านโคกเจริญ และพบโครงกระดูกยุคสำริดอายุ 2,500 ถึง 2,800 ปี ที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรี ชุมชนเหล่านั้นได้เจริญก้าวหน้าเข้าสู่ยุคโลหะ มีอารยธรรม มีวัฒนธรรม การกินอยู่และประเพณีของตนเอง เมืองศรีเทพหรืออำเภอศรีเทพ ขึ้นอยู่กับจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นเมืองโบราณเก่าแก่เมืองหนึ่งตั้งแต่สมัยทวารวดี สมัยลพบุรี สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา และยืนยาวมาจนถึงรัตนโกสินทร์ มีซากโบราณประจักษ์พยานอยู่มากมายจนถึงปัจจุบัน ในการค้นพบพระกุที่อยู่ในไห ถือว่าเป็นของมีค่าที่พระเกจิอาจารย์รุ่นเก่าหรือชาวบ้านได้สร้างเอาไว้ เพื่อที่จะเป็นมรดกตกทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน จนได้มาขุดพบเจอสิ่งมีค่าควรบูชาไว้ครอบครอง ก่อนทำจะนำให้ญาติโยมมาบูชาได้ประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษก เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พ.ศ.
2553 โดยมีพระครูบวรชัยกิจ หลวงปู่ใส จุดเทียนชัย พระราชสุเมธี วัดพลูตูมวนาราม ดับเทียนชัย หลวงเตี้ยสุรเสียง วัดป่าเลิงจาน พร้อมด้วยพระเกจิอาจารย์มากมายร่วมนั่งปลกอธิษฐานจิตปลุกเสก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ